หมากับแมวบ้านเราเนี่ยรักกันนะคะ จะเห็นว่าที่รักกันเนี่ยเพราะอะไรนะคะ บางท่านถามว่าบางบ้านเนี่ยมีปัญหาหมาแมวกัดหมากัดแมวนะคะจริงๆแล้ววิธีการเนี่ยก็คือเวลาที่เรารับลูกหมาเล็กๆมาหรือว่าลูกแมวเล็กๆมาเนี่ยนะคะ เลี้ยงให้เขาเป็นเพื่อนกันเลยตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะรับรู้ว่านี่คือเพื่อนเขาไม่ใช่ศัตรูที่จะมาทำร้าย แล้วพ่อนมทองหยอดเอยนะคะ แม่มณีเอยเนี่ยเวลาเปิดประตูเนี่ยชอบแทรกตัวออกมา แม่มณีเนี่ยขอแค่ออกมาเล็มหญ้าแค่นี้ไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็ส่วนพ่อนมทองหยอดเนี่ยขอแค่มาเล่นกับหมา แล้วก็ออกมาวิ่งเล่นแป๊บๆนะคะ แล้วก็ต้องผู้กองก็จะเก็บเข้าแหละนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาลงหูลงตาไปเดี๋ยวจะออกจากรั้วบ้านไปแล้วไปเจอหมาข้างนอกจะอันตรายนะคะ เพราะว่าหมานอกบ้านเนี่ยเราไม่รู้ใจเขาเลยนะคะ บางตัวเนี่ยอย่างน้องลูกบวชที่เก็บมาตัวล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นหมาพันธุ์เนี่ยพอเจอแมวเนี่ยเขาก็เข้ากับแมวได้ดีนะคะ ก็เป็นนิสัยของหมาบางตัว บางตัวเนี่ยโหดร้ายมาก รุมกัดน้องแมวนะคะ ก็อันตรายต้องระมัดระวังเนี่ยพ่อนมทองหยอดเนี่ยออกมาแค่นี้นี่คือต้นไผ่แมวบ้านผู้กองนะคะ ปลูกแบบนี้นะคะ เอากระถางเนี่ยแช่ลงไปในน้ำเลย เศษ1/3ของกระถางใส่น้ำไว้ตลอดเลยแล้วตั้งกลางแจ้งนะคะ พอเราตัดยอดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดมาใหม่เป็นวิธีการปลูกต้นไผ่แมวนะคะ เพื่อไว้ให้แมวกินนะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ยคิดทำต้นไผ่แมวเนี่ยตายมาไม่รู้กี่หลายบาทมากแล้วนะคะ เอามาพอให้น้องแมวกินแล้วรดน้ำเฉยๆเนี่ยตายนะคะ ต้องเอากระถางเนี่ยแช่ลงไปแบบที่ผู้กองทำเมื่อกี้นะคะ แล้วนี่จำกันได้ไหมคะ น้องดากับน้องสาวนะคะ น้องดาเนี่ยเป็นเด็กที่ทำงานที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพรุ่งนี้ เป็นคลิปนี้เป็นวันที่พรุ่งนี้จะทำบุญบ้านนะคะ ผู้กองทำความสะอาดไม่ทันน้องเลยมาช่วยเช็ดกระจกกันนะคะ แล้วผู้กองก็เลยพอน้องกลับเนี่ยผู้กองก็เอาอาหารมาให้น้องแมว เป็นอาหารที่พี่ตะกร้าช่วยเหลือมานะคะ อาหารเปียก1ลัง แล้วก็อาหารเม็ด1กระสอบมาให้น้องแมวที่ปั๊มน้ำมันที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้เหลืออยู่แค่8ตัวเองนะคะก็อยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะคะ อยู่ในบ้านพักของน้องๆที่เป็นเด็กปั๊มนะคะ แล้วส่วนที่เนี่ยอย่างตัวนี้นะคะ นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อสักปีที่แล้ว นี่คือแม่มอคค่าจำกันได้ไหมคะ ที่ผู้กองไปช่วยเหลือมา แม่มอคค่าเนี่ยมีลูกคอกหนึ่ง นี่คือแม่เต็มถัง แม่เต็มถังก็มีลูกคอกหนึ่งนะคะ ส่วนแม่เต็มถังเนี่ยกับลูกของแม่เต็มถังเนี่ยผู้กองเป็นคนรับน้องๆกลับมาบ้านเอง แล้วน้องๆที่อยู่ในจุดที่เสี่ยงที่รถ10ล้อรถใหญ่มาเติมน้ำมันเนี่ยก็ถูกช่วยเหลือออกมาจนหมดแล้วนะคะ นี่คือแม่เต็มถัง แล้วก็น้องเรนโบว์น้องฟุตตี้ น้องคีรีบูน จริงๆแล้วลูกของแม่เต็มถังเนี่ยมี4ตัว แต่พอเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยมีน้องตัวหนึ่งป่วย เป็นสีส้มหมดเลย4ตัวนะคะ มีตัวหนึ่งป่วย แล้วก็จากไปก็เลยทำให้เหลือน้องๆแค่3ตัวนะคะ ผู้กองก็เลี้ยงน้องๆเรื่อยมานะคะ จนตอนเนี้ยน้องๆ1ขวบกันแล้วนะคะ ถ้าท่านใดเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปที่ผู้กองเล่าประวัติย่อๆนะคะ ของน้องแมวทั้ง 77 ตัวเนี่ยว่าชื่ออะไรบ้างเพศอะไรบ้างนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิป ไม่ย้อนไปสัก10กว่าคลิปเนี่ยนะคะก็จะเจอคลิปที่ชื่อว่าแนะนำตัวแมวในสังกัดนะคะมีตั้งแต่ EP ที่1ถึง EP ที่4นะคะจะรวบรวมรายชื่อของแมวทั้ง77ตัวแล้วก็ประวัติย่อๆ1ปีผ่านไปนะคะเนี่ยลูกของแม่เต็มถังเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะโตแล้วเนี่ยก็ยังดูดนมกันตัวยาวๆน่ารักมากเลยนะคะก็เป็นภาพที่น่ารักก็มีน้องเรนโบว์น้องฟุตตี้แล้วก็น้องคีรีบูนนะคะฟังจากการตั้งชื่อแมวก็น่าจะทราบแล้วว่าผู้กองเป็นคนยุคไหนนะคะก็เพลงเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะก็เลยชอบวงดนตรีเหล่านี้ฟังมาตั้งแต่อายุเด็กๆ10กว่าขวบนะคะ11 12ขวบหลายๆท่านก็น่าจะเป็นคนยุคเดียวกับผู้กองนะคะเพราะว่า เติบโตมา ในห้วงเวลานั้นนะคะและนี่คือแม่เต็มถังกับลูกๆนะคะน่ารักมากๆลูกเนี่ยตัวยาวตัวใหญ่กว่าแม่และแต่ก็ยังอ้อนขอดูดนมแม่นะคะแม่ก็ใจดีให้ลูกๆดูดนมแม่แมวบางตัวเนี่ยพอลูกโตแล้วก็ไม่เอาลูกก็มีนะคะอย่างแม่ปิดจ็อบของน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วเนี่ยไม่เอานี่ก็เป็นลูกคลอกแรกของแม่เต็มถังน้องซิกเซนนะคะซึ่งถูกรถชนจนกระทั่งเนี่ยกระดูกประสานกันเองซึ่งต่อมาในผู้กองก็รับ มาไว้ที่บ้านแล้วนะคะแล้วก็นี่เป็นลูกของแม่มอคค่านะคะที่เดินตัวเลอะๆอยู่เมื่อกี้นะคะแล้วพอผู้กองเนี่ยประกาศจะหาบ้านให้ลูกคลอกเนี้ยของแม่มอคค่าก็ปรากฏว่าพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทรับไปเลี้ยงนะคะตอนนี้น้องๆโตกันหมดแล้วนะคะพี่รุ่งเนี่ยติดต่อกับผู้กองตลอดเลยนะคะแล้วก็ส่งคลิปน้องๆเนี่ยมาให้ผู้กองดูตลอดจนกระทั่งน้องโตแล้วนี่เป็นวันเหตุการณ์วันที่ผู้กองไปส่งแม่มอคค่านอกจากคลอกของแม่มอคค่าเนี่ยแม่มอคค่าเนี่ยมีลูก2คลอกคอกแรกเนี่ยโตแล้วนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยน้องๆกลุ่มที่โตแล้วเนี่ยอยู่ในจุดที่เสี่ยงอันตรายเวลาที่รถติดล้อมาจอดนอนแล้วตอนเช้าเนี่ยน้องๆจะถูกรถทับตายกันเยอะพี่ลุงก็ขอรับลูกคอกแรกของแม่มอคค่าไปอีกนะคะรวม2คอกเลยลูกของแม่มอคค่าพี่รุ่งรับหมดนี่คือสระปลายสวนรีสอร์ทที่พี่รุ่งรับน้องๆไปหลาย3คลอกแล้วก็ต่อมาเนี่ยมีคลอกของแม่ไข่มุกแม่ไข่มุกเนี่ยเป็นแมวสีดำนะคะแล้วก็จะค่อนข้างดุมากวันที่ไปจับแม่ไข่มุกกับลูกๆเนี่ยพี่รุ่งก็ขอรับอีกคลอกหนึ่งเช่นเดียวกันแล้วลูกๆทั้งหมดเนี่ยก็โตนี่คือแม่ไข่มุกนะคะแล้วก็ลูกๆของแม่ไข่มุกซึ่งตอนนั้นน่ะจะจำกันได้วันที่ผู้กองไปตามเนี่ยคือแม่ไข่มุกเนี่ยคาบลูกไปไว้บนหลังคาร้านค้าในปั๊มน้ำมันนะคะแล้วคนงานเนี่ยเด็กปั๊มน้ำมันปั๊มเนี่ยน่ารักมากๆจะช่วยผู้กองทุกอย่างเลยช่วยปีนขึ้นไปนะคะลูกแม่มอคค่าเนี่ยแม่ไข่มุกมี3ตัวเป็นสีดำหมดเลยแล้วตัวหนึ่งเนี่ย ไปพบว่าเน่าตายอยู่บนหลังคาส่วนอีก2ตัวเนี่ยตอนนี้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าแม่ไข่มุกอีกนะคะถ้าจะจำกันได้พี่รุ่งก็ขอรับแมวจากหลวงพ่อท่านหนึ่งนะคะ ชื่อน้องเป้ากับน้องน้ำปิงหลวงพ่อท่านนั้นจะไปธุดงค์นะคะก็เลยพี่รุ่งก็ขอรับไปอีกน้อง2ตัวนั้นนะคะแล้ววันที่ผู้กองไปส่งน้องเป้ากับน้องน้ำปิงเนี่ยก็ได้เจอน้องๆกลุ่มนี้โตกันหมดแล้วนะคะเดี๋ยววันหลังจะหาคลิปมาให้ดูกันนะคะแล้วนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในจุดเสี่ยงที่วันนั้นผู้กองตัดสินใจไม่ช่วยเหลือเขาเพราะว่าเห็นเป็นแมวแก่แล้วเขาก็ชอบนอนอยู่บนต้นไม้นะคะแต่ปรากฏว่าพอตอนหลังน้องแมวตัวนี้ซึ่งอยู่ในจุดเสี่ยงก็เกือบจะถูกรถชนแล้วก็แถม ด้วยความที่แก่แล้วเนี่ยเข้าไปติดอยู่ใต้พื้นปูนเนี่ยซึ่งมันเป็นที่คลังเก็บน้ำมันนะคะแล้วติดอยู่เป็นเดือนจนผอมนะคะ ในที่สุดเนี่ยน้องเด็กปั๊มเนี่ยน้องดาก็ขอความช่วยเหลือมาว่าผู้กองหาบ้านหน่อยซึ่งต่อมาเนี่ยพี่รุ่งสะไปสวนรีสอร์ทก็ขอรับน้องแมวตัวนี้ไปอีกเช่นกันนะคะแล้วส่วนตัวนี้คือน้องพิงค์แพนเตอร์นะคะจำกันได้ไหมน้องพิงค์แพนเตอร์เนี่ยตอนแรกเนี่ยผู้กองเห็นเขามอมมอมแมมก็อยากจะรับไปเลี้ยงนะคะแต่ว่าไม่มีเหตุผลอะไรจนกระทั่งต่อมาเนี่ยน้องพิงค์แพนเตอร์ถูกรถชนจนกระทั่งหางเนี่ยคุณหมอบอกว่าใช้การไม่ได้แล้วส่วนขาเนี่ยก็ลุ้นอยู่ว่าจะใช้งานได้ไหมในที่สุดเนี่ยผู้กองก็รักษาเขาจนหายนะคะแล้วก็เติบโตอยู่ในบ้านผู้กองนะคะน้องพิงค์แพนเตอร์ตัวนี้นะคะที่พาไปหาหมอเนี่ยนะคะเนี่ยคุณหมอให้ดูเลยว่าหางเขาเนี่ย จากเหตุที่ถูกรถชนเนี่ยทำให้หางเขาเนี่ยตายไปแล้วซึ่งต่อมาเนี่ยผู้กองเขาพยายามป้อนยานะคะทั้งขาหลังทั้งหางเนี่ยใช้การได้หมดนะคะจนกระทั่งเนี่ยน้องโตมาแบบนี้แล้วนะคะก็เรียกว่าร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็อยู่ในที่สะอาดเนี่ยตัวเขาก็สะอาดสีขาวสวยขึ้นมาเลยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องๆที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ๆเนี่ยจะได้ทราบเรื่องราวของน้องๆแต่ละตัวเนี่ยมีที่มาหมดนะคะแล้วก็กลับมาในบ้านเราตอนนี้น้องกล้วยหอมนะคะน้องกล้วยหอมก็เป็นลูกของแม่ฟิโชแมวที่โรงพักนะคะจริงๆแล้วคอกของน้องกล้วยหอมเนี่ยมีน้องเลมอนฟาร์มน้องลูกพีชน้องลูกแพรอีกนะคะราวของน้องๆแต่ละตัวเนี่ยมีที่มาหมดนะคะถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูนะคะแนะนำให้กลับไปดูคลิปที่ชื่อแนะนำตัวแมวในสังกัดนะคะมี EP ที่1ถึง EP ที่4ดูเพลินเลยแหละนะคะ4 EP เนี่ยดูแป๊บเดียวเลยนะคะพอได้ฟังผู้กองเล่าเรื่องราวพร้อมกับมีภาพประกอบด้วยตอนที่ไปช่วยเหลือน้องๆมานะคะแต่ละตัวเนี่ยมีประวัติที่น่าสงสารกว่าจะได้เข้ามากินอิ่มนอนอุ่นในบ้านหลังนี้นะคะแต่ละตัวเนี่ยบางตัวเนี่ยผู้กองใช้ความพยายามมากในการที่จะดักจับเขานะคะแล้วก็เอามาเลี้ยงดูจนมีความสุขนะคะแม้กระทั่งบางตัวเนี่ยถึงเอามาเลี้ยงดูแล้วเนี่ยยังดุผู้กองอยู่จนทุกวันนี้ก็มีนะคะยังขู่ฟอๆอยู่อย่างแก๊งแมวดำระยอง จะมี พ่อประดุกเอยลูกดาวเอยวันนี้ไม่มีคลิปน้องลูกดาวมาขู่ฟอๆให้ดูนะคะหลายท่านเนี่ยบอกว่าเป็น FC น้องลูกดาวนะคะเพราะชอบขู่ส่วนตัวนี้น้องชบาแก้วเป็นขวัญใจของผู้ติดตามหลายๆท่านแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นลูกแมวที่เกิดในบ้านนะคะพวกที่เกิดในบ้านนี่ก็ถือว่าโชคดีนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะอ๋อแล้วอย่าลืมอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะผู้กองกำลังเร่งระดมขอรับบริจาคให้ได้บริจาคอาหารเนี่ยให้ได้อาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะแล้วเดี๋ยว มาคอยติดตามกันว่าผู้กองจะสามารถเข้าไปเส้นทางเดิมได้หรือเปล่านะคะแล้วถ้าหากเข้าเส้นทางเดิมไม่ได้เนี่ยจะเข้าเส้นไปยังไงนะคะแต่ต้องเอาไปส่งให้ได้แหละนะคะนี่ก็เป็นอาหารยี่ห้อแพงยี่ห้อหนึ่งที่พี่น้องส่งมาให้น้องๆผู้กองก็เอามาปนเปื้อน้องๆกลุ่มแก๊งที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะเพราะว่าเขาจะได้ มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แต่ว่าดูเหมือนน้องๆตัวอื่นชอบหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องแสนสุขน้องฟินแลนด์น้องทุ่งนานะคะแล้วก็น้องฝอยทองที่อยู่ในกลุ่มแก๊งลิวคีเมียยกเว้นน้องโตโร่นะคะดูจะไม่ชอบอาหารยี่ห้อนี้ในขณะที่น้องสีฝุ่นน้องทุ่งนาเนี่ยตั้งหน้าตั้งตากินอย่างอร่อยเลยนะคะน้องโตโร่ดูจะไม่ชอบนะคะก็เป็นนิสัยของน้องแมวแต่ละตัวนะคะก็ส่งมาได้หมดนะคะถ้าท่านใดจะช่วยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกของเล่นหรือว่าทรายแมวหรือว่าที่ต้องการมากๆตอนนี้คืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกของทุกคลิปเนี่ยจะมีที่อยู่ของผู้กองอยู่นะคะสามารถส่งอาหารมาได้เลยนะคะพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ